สบายดีพี่น้องมัตถุกคูทุกคนเอ้อมื่อนี้ก็มาพบพอกันบรรยากาศย่าม,มือเสาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื่อนี้มะม่วงกาฉีเม้ามั่นสับปะหลังหัวสดอ่าเสียวไปเห็ดมั่นแหงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมันสับปะหลังกองนีกามีน้ำนักอยู่ประม่าณอ่าหนึ่งจุดเก่าตันเนาะพี่น้องมะม่วงเสียวไปเห็ดมั่นเส่นหรือว่ามั่นแหงหเท่านั้นแหละอ่ามารุนเมื่อวาน มันสับปลังหง1.9เกตนนี่จะได้มั่นเส้นจ,จักตนพี่น้องแล้วกาจะได้กําไรเท่าไรหรือว่าเป็นเงืนหันเท่าไรนาอพี่น้องเนาะ้าเฮาเอาไปเห็ดมั่นเส้นสิได้เทไรหันกะฝากพ่อแม่พี่น้องมาหลุนนํากันเด้อพี่น้องเด้เออมงกับสิขอโต,โตไปปันมั่นเลยกาอมงสิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสุข,ขขันตอนเด้อพี่น้องเด้อนับตั้งแต่การปันแลยกาการเอาไปตากหรือว่าการเตะจนถึงขันไปขายน้ะพี่น้องเนาะ ขอบคุพี่นอ้องอติดตามผลงานในเด้อพี่น้องเด้อถุนเป็นน้ำกันนอกพี่น้องออโต้เป็ดปันมั่นก็เดือพี่น้องเด้อ สำหรับมันสับพลังที่ประมงในตากไว้กะแหงไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น,อนอ้องเนาะมืนหนีประมงกะเชี่าไปขายแต่อ่ามาหลุดน,น้ำกันเด้อว่าสิไดจ้จักโตนแ้วกาสิได้เงินเท่ไรประมงกะสิขอโตเปียวมันขืนก่นนอนเนาะพี่น้องเนาะเพราะวะ่าสิคำแล้วซีมุกปลายหาโมงนะอย่านล่านเพิ่นปิดก่อนขอโตเปียวมันขึ้นก่นนอนเอพี่น้องเด้อประมงกัามาหอนล่านเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ มาคำแจ้งหน่อยจามาหมอดล่างอ่าเดี๋ยวมานหลุดกันว่ามาเฉลยนำนักเทไรเดี๋ยกวก็ร่างสิตขึ้น,นหลุดน,น้ำกันได้พี่น้องเด้อกำลังดันลงพี่น้องเลยกำลังดันมันลงโอ้ว่าสิได้เท่าไรมานหลุดน้องกันเด้อ มะมงก็ได้ไปคล้ายแล้วแล้วแล้วกมามือนีกามะมงมาสารุปบินนะพี่น้องเนาะอ่าน้ำหนักไตทีประมาณ8ปดร้อยเจ็ิโลนะพี่น้องแต่ความสื่นโมพานควบซุมอยูทีที่แปดเปอร์เซ็นต์อเพิ่นจะสื่ออยู่ทีซิมหาสิบหเอรนตะพี่น้องกาจะลดลงมาเหลือ8ปดร้ยเจ็ดกิโลนน้ำหนัก กระทือลงอ่ะถือว่าลดลงมาตันก็กลัวคนเนี่ยแต่ว่าความสื่นได้ก็จะเลืออยู่แปดลอยห้าสิบโลน้อพี่น้องมาวงคิดว่าจังสันการละค่าการเพิ่นสื่อยูซี UC, พันซีก็ได้ยูซีพันสามน้อเพิ่นตัดตัดความสื่นโมพานการสรุปแล้วการได้กำไรอยู่ประมาณอ่าหาเชนหาเชนกลักวน้อพี่น้องเนาะมันอ่าหนึ่งพันกับลอยกิโล ก็ได้อยู่กำไรอยู่ประมาณอ่านี่เป็นเงินกระสามล้านเจ็ดแสนสี่สิบเอ็ดพันกรายลบมันดิบออกไปก็ได้อยู่หาแสนหาแสนไปหน่อยหนึ่งอาคมสื่นพันนีก,นกกระจ้านำนักมาวงคิดว่ากระจะลงไปดีน่อยหนึ่งอมาวมวงสิฝากถึงพี่น้องมือใหม่ที่เห็ุมันแหงเนาะพี่น,น้องเนาะอ่ากำไรมันแหงนี่ถือว่าโบไลประเด็นน้มมองมวงคิดว่าอ่า ถ้าว่าเป็นมั่นมันสดหรือว่ามันดิบเอาหันสองตนกะจะมาได้กำไรอยู่ประมาณประมาณพกแสนนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าพี่น้องอยากได้กำไรกาจะสีจา่างข้นไร้ด้วยพี่น้องเด้อบประมงฝากเพิ่งพี่น้องมือใหม่ประมงกะจ่างจ่างที่ผู้หนึ่งนอมาปั่นสวยเวลาบประมงปัน่นแล้วนั่นบประมงกะเฮ็ดเองกะจะได้กำไรอยู่ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเฮา จ้างนับแต่มือทอนทอนไหลกระฟันมือเอาขึ้นซ้ำม,มือเข้าก็จะเมดเงินไปซ้ำแทนเลยแต่ว่ามั่นเข้าสองตัวเขา้าใดกําไรอยู่อ่าเป็นมั่นแห่งตัวหนึ่งหันได้อยู่หกแสนหักออกค่าจ้างเขา้าสามแสนเข้าก็จะได้อยู่เงินสามแสนน้อพี่น้องเนาะ,นนะก็จะได้อยู่ประมาณนี้ถ้าพี่น้องเฮ็ดเองอ่าบ่าจ้างก็จะได้ลำไรหลายเนาะพี่น้องเนาะบ่ะมงคลคิดว่าจังซั่นเด้อนี่เป็นความกิจเห็นผู้บังวง ีปะ่มงไหนลองเห็ดแล้วกะเรียกว่าได้ชำนันเนาะพี่น้องเนะาะแต่ว่าบะหูกับพี่น้องไปเห็ดแล้วจะได้กำไรหลายกับปะ่มงปะโมงกับปะหูคือกันประโมงเห็ดกะได้ชำนีเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ปะโมงกับมาสลุปไอเบิงเนอร์ปะโมงไหนเท่าไรเห็ดมันแหงอ่าก็ี่ขอจบคลิปลงเห็ดเท่านี้เนอรพี่น้องเนอร์ปะโมงขอขอบใจทุกการติดตามทุกการทักกรบสม้มอ่าทุกคอมเมนต์เนอรพี่น้องเนอร อารมณ์กับสิคอลากันไปสำหนีนอพี่น้องนอพอกันมคลิปนาเดอร์พี่น้องเดอร์